สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ไปว่าชาแนลจะมากินส้มตำค่ะ มื้อนี้เราสิมากินตำบักหุ่ง พวกเจ้าว่ามันสิได้ยินเสียงเพลงบ่ เขาเปิดเพลงแหม ตำซั่ว อันนี้ก็จะเป็นแคบหมูค่ะ ทีเด็ดของเราก็คือ เฮามีหมากสะตอค่ะ เฮามีหมากสะตอค่ะ พี่ค่ะ บักสะตอหน่วยบักใหญ่เลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเฮาสิกินได้ส่ำใด เดี๋ยวเฮาสิได้อันนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาสิกินเลยนะคะ ตำบักหุ่งบ้านพ่อใหญ่หล่อค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆ เด้อนี่ แซ่บคัก บอกเลย บอกเลยว่าแซ่บ แคบหมู 15 บาทค่ะ 15 บาทแม่ หนูแพงคักแพงว่ะ อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้ง ผักบุ้ง กินกับตำบักหุ่ง แซ่บคักเลย แซ่บคัก บ่ฮู้ว่าสิกินข้าวกับอิหยัง คิดอยู่ว่าสิกินข้าวกับอิหยัง บ่มีข้าวเหนียวกินพี่น้องเอ้ย จักสิกินข้าวกับอิหยัง นี่ว่ะ จักสิกินข้าวกับอิหยังแต่ละมื้อ บ่มีฮอดแนวสิกินค่ะ หมากสะตอ ถิ่มลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวข้อยสิซิมเบิ่ง มันสิแซ่บบ่ แซ่บ แต่ว่ากินหลายบ่ได้ มันเหม็น อันนี้คืออยู่บ้านเฮา แล้วเขาก็มีส้มเด้อพี่น้อง มีส้ม มีส้ม อันนี้ส้มหมู ซื้อมาเมื่อเช้านี้กินบ่เบิด แต่ว่าจักสิกินหรือบ่กิน อันนี้ผักบุ้ง เห็นผักบุ้ง อันนี้ก็คือพ้อผักบุ้งอยู่ทุ่งนาเจ้าของ อยู่คันนานะ มื้อหน้าข้อยสิไปเก็บอยู่ เก็บมากิน แซ่บคัก แซ่บคักเลยพี่น้อง แซ่บมากค่ะ ฟ้าครึ้มมาเลยพี่น้อง ฝนหาแต่เซาตกได้ 2 มื้อ ฝนตกอีกแล้ว สิตกอีกแล้ว ฟ้ากำลังครึ้ม ฟ้ากำลังครึ้มมา กรอบ ฟ้ากำลังครึ้ม แซ่บมาก ฟ้ากำลังครึ้มมา ฝนสิตกอีกละ ฝนกำลังสิตก ฟ้ากำลังครึ้ม ข้าวมื้อเช้านี้ซื้อมา 10 บาท กินบ่เบิด พาแล่นโพโวซื้อมาอีก เจ้าเบิ่งดู พาแล่นโพโวซื้อมาอีก ข้อยก็งึดเจ้าของอยู่ เขาเปิดเพลง พวกเจ้าว่าเสียงมันสิเข้าในอันนี้ข้อยบ่ ในคลิปข้อยบ่ คันเข้า เรียบร้อย บ่ได้เลย เขาจะว่าเนาะ ข้อยย้านเสียงเพลงเข้าในคลิปข้อยอยู่ เฮาย้านไว้ก่อนเด้พี่น้อง เพราะว่ามันอันนี้ ย้านอยู่ บ่ฮู้ว่าผู้ใดเปิด หมากสะตอ เม็ดใหญ่ๆ อยู่ แต่ว่ารอบนี้ทรงเป็นเหี่ยวๆ จั่งใดก็บ่ฮู้นะ ชุดนี้นะ บ่คือชุดหว่างยานั่น บ่คือชุดหว่างนั้น ชุดนี้เป็นเหี่ยวๆ จั่งใดบุ ชุดนี้ ทรงเป็นเหี่ยวๆ ทรงอันนี้ แซ่บ อันนี้เด้อพี่น้อง ข้าว 10 บาท เหนียวติดมือจุ้ยๆ อยู่ นี่หลาย ซื้อมามื้อเช้านี้ยังบ่เบิด ซื้อมาอีกอะ ลืม แคบหมู มันคือเพลงที่เขาเนี่ย อันนี้เขาบ่ มันเคยคือที่เราที่แบบว่าเขาจัก เพราะว่ามันจะเป็นงั้นเหรอ มันสิเป็นแนวใด ย้านมันเข้าเนาะ ถ้ามันเข้าอะ เรียบร้อย เดี๋ยวเอาคลิปจิ้มซื่อๆ นี่เดี๋ยวไปตัดต่อภาคเอาเนี่ย นี่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเปิด อันนี้ บ่ฮู้ว่าผู้ใดเปิด ภาวนาอย่าให้มันเข้าเถาะ นี่ว่า ถ้ามันเข้านี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฟ้าผ่าไปหมดกัน แคบหมู กับตำบักหุ่ง หมากสะตอ แซ่บ แต่ว่ามันก็บ่คือกินอยู่บ้านเราเนาะ ผักมันบ่หลาย ผักมันน้อย หิวข้าวเลยไปซื้ออันร้านพ่อใหญ่หล่อพอดีเนาะพี่น้อง เราก็เลยอันนี้มา ฟ้าวมากิน ว่าซั่น ฟ้าวมากิน ฟ้าวมาอัดคลิป จักสิเป็นแนวใด ข้อยย้านเพลงเขาของข้อยอยู่ ข้อยเบิ่งทรงละ กรอบ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ซื้อมันหมูไป เจียวน้ำมันออก แล้วเฮ็ดเป็นแคบหมู ก็ได้คือกันนี่นะพี่น้อง แซ่บคือกัน เจียว เดี๋ยวอันนี้ออกนะ อันนี้คือ แซ่บคือกัน ได้คือกัน แซ่บ เก็บบักสะตออีกก่อนพี่น้อง แต่ว่ากินหลายบ่ได้เด้ กินได้หน่วยเดียว กินหลายบ่ได้ บัดนั้นก็สิได้ไปซื้ออัน ลูกอมอยู่เซเว่นเด้บาดนี้ ข้อยว่านี่ เอาคำนี้โมม เอาพวกเจ้ากินนำข้อยบ่ อ้าปาก แซ่บคัก เดี๋ยวข้อยสิออกไปแล้ว เสียงเพลงมันน่าสิเข้าในคลิป ข้อยว่านี่ ข้อยว่ามันน่าสิเข้าในคลิปอะ คำนี้ปมๆ พี่น้องคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวข้อยไปฟังอันนี้ข้อยก่อน พวกเจ้าสิได้เบิ่งบ่ บัดถ้าเสียงเพลงมันเข้าก็บ่ได้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องช่องแปรแววชาแนลนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ